ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับ ก็มาต่อกันในพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับพุทธศักราช 2556 นะอันนี้ก็จะเป็นตอนที่2นะครับตอนที่2ครั้งที่แล้วอาจารย์ก็พูดถึงค้างไว้อยู่ที่ ความหมายของคำว่าการแพทย์พื้นบ้านไทย การแพทย์พื้นบ้านไทยนั้นก็หมายถึงการตรวจการวินิจฉัย การบำบัดการรักษาป้องกันโรค และการส่งเสริมการฟื้นฟูสุขภาพ โดยใช้ องค์ความรู้ซึ่งสืบทอดต่อกันมา ในชุมชนท้องถิ่น ทั้งนี้ก็ด้วยเป็นกรรมวิธีการแพทย์แผนไทย อาจจะเห็นว่าคำว่าการแพทย์พื้นบ้านไทยนั้นก็มีลักษณะคำจำกัดความ อื่นๆที่ผ่านมา แต่ก็จะเน้นที่ว่าเป็นองค์ความรู้ที่สืบทอดต่อกันมาในชุมชนท้องถิ่น ถึงจะเรียกว่าพื้นบ้าน นะครับ ได้ถ่ายทอดกันมาในชุมชนท้องถิ่น ส่วนมาดูคำหมายของคำว่าผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะต่อไปคนที่จะประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยนั้นหมายความว่า เป็นบุคคล ซึ่งได้ขึ้นทะเบียน นะได้ขึ้นทะเบียนและต้องรับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพด้านการแพทย์แผนไทยจากสภาการแพทย์แผนไทย นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้อง นั้นคนที่มีใบประกอบโรคศิลปะ ทางด้านการแพทย์แผนไทยเดิมก็คงจะได้รับ ก็ต้องมีกฎหมายรองรับแล้วให้สามารถเปลี่ยนไปเป็น สภาการแพทย์แผนไทยรับรองได้ด้วยนะครับ เพราะเดิมที่ได้กันก็คือได้รับจากคณะกรรมการวิชาชีพสาขาการแพทย์แผนไทย นะครับแต่ตอนนี้กลับเป็น สภาการแพทย์แผนไทยแทนนะครับ ส่วนคำว่าผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นั้นหมายความว่าเป็นบุคคลซึ่งได้ขึ้นทะเบียน และได้รับใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์จากสภาการแพทย์แผนไทยด้วย นั้นสถาบันใดที่ทำการ ถ่ายทอดหรือสอนให้ความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยประยุกต์ก็ต้องได้รับการรับรองสถาบันจากสภาการแพทย์แผนไทยนะครับ มาดูต่อไปนะครับ นี่คำว่าใบอนุญาตนะครับก็คงจะเป็นการกฎหมายที่ล้อๆตามกันมา คล้ายๆกับกฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบโรค2542นั่นเอง คำว่าใบอนุญาตก็คือใบอนุญาตเป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยหรือผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของสภาการแพทย์แผนไทย สมาชิกหมายถึงสมาชิกสภาการแพทย์แผนไทย ในอนาคตก็คงจะต้องผู้ที่ มีใบประกอบโรคศิลป์ต่างๆของแพทย์แผนไทยทั้ง4สาขาหรือแม้แต่แพทย์แผนไทยประยุกต์นั้นก็จะต้องเข้ามาเป็นสมาชิกของสภาการแพทย์แผนไทย ตัวกรรมการก็หมายถึงกรรมการสภาการแพทย์แผนไทย คณะกรรมการก็หมายถึงคณะกรรมการสภาการแพทย์แผนไทย เลขาธิการก็หมายถึงเลขาธิการสภาการแพทย์แผนไทย ส่วนพนักงานเจ้าหน้าที่ก็หมายถึงผู้ซึ่ง รัฐมนตรีแต่งตั้งให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ นะครับจะเห็นว่าตามพระราชบัญญัติต่างๆก็จะต้องมีพนักงานเจ้าหน้าที่ให้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติและก็ให้อำนาจกับรัฐมนตรีแต่งตั้ง นะครับอันนี้ก็ มีลักษณะคล้ายก็เป็นลักษณะที่ ล้อตามกันมาหรือคล้ายๆกันมานะครับ ครับก็มาดูความหมายกันต่อในความหมายของคำว่า รัฐมนตรีรัฐมนตรีก็หมายถึงรัฐมนตรีว่าการ รัฐมนตรีผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติ นะครับ ผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติหรือรัฐมนตรีในที่นี้ก็น่าจะเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง นะครับตอนนี้มาดูในมาตราที่4ในมาตราที่4นั้นวิชาชีพการแพทย์แผนไทยตามพระราชบัญญัตินี้ ก็ประกอบไปด้วย การอันที่1ก็คือในวงเล็บ1คือการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับเดิมที่ใครที่สอบได้ใบประกอบโรคศิลป์ทางด้านการแพทย์แผนไทยทั้ง4ประเภท นั้นก็จะต้องเปลี่ยนมาเป็นใช้คำว่าผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเดิมนั้นใช้เป็นคำว่าผู้ประกอบโรคศิลปะนะครับ แต่พอมาเป็นวิชาชีพแล้วก็ต้องใช้คำว่าผู้ประกอบวิชาชีพ จริงๆแล้วในทางปฏิบัตินั่นก็คือคนเดียวกัน แต่ในความหมายของคำว่ากฎหมายนั้นก็จะแตกต่างกันออกไป นะครับเพราะจะใช้คำว่าผู้ประกอบวิชาชีพนั่นหมายถึงว่ามีสภาวิชาชีพของตัวเอง แต่ถ้า วิชาชีพใดที่ยังใช้คำว่าผู้ประกอบโรคศิลปะอยู่ก็นั่นแสดงว่ายังอาศัยกฎหมายพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลปะ 2542 นะเป็นกฎหมายที่ดูแลอยู่ แต่เนื่องจากแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์นั้น ได้ ออกมาแล้วได้มาเป็นสภามีสภาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยแล้ว ก็เลยใช้คำว่าผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับหรือวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์นั่นเอง ทีนี้การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยก็ได้แก่การประกอบวิชาชีพด้านเวชกรรมไทย นะครับเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทย การนวดไทย นะครับและการพื้นบ้านไทย การแพทย์โทษทีนะการแพทย์พื้นบ้านไทย หรือการแพทย์แผนไทยประเภทอื่นๆ ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการ อันนี้ก็เป็นการเปิดช่องให้สำหรับในอนาคตนะฮะเราอาจจะมี สาขาหรือประเภท ที่ประกอบวิชาชีพในการแพทย์แผนไทยแตกออกไปจากเดิมเช่นตอนนี้เรามีเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทยการนวดไทยและการแพทย์พื้นบ้านไทยแล้ว นะฮะในอนาคตอาจจะมี การแพทย์นะครับ ซึ่งแตกออกไปจากการแพทย์แผนไทยอีก นะฮะก็ใช้ มาตรา 4 วงเล็บ 1 ตรงนี้เป็นช่องทางที่สำหรับ ในการประกาศเพิ่ม นะครับประเภท นะครับประเภทต่างๆหรือ วิชาชีพที่ขยายออกไปจากวิชาชีพเดิมที่มีอยู่ในตอนนี้ นะครับไม่แน่นะครับอาจจะมี การโหราศาสตร์ไทยเข้ามาอยู่ในส่วนนี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ กรรมการสภา วิชาชีพการแพทย์แผนไทยนั้นจะมองเห็นหรือมีการนำเสนอ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการที่จะ ประกาศเพิ่มเข้ามานั้น ก็ให้อำนาจรัฐมนตรี ในการประกาศกำหนดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องได้รับคำแนะนำจาก คณะกรรมการสภาการแพทย์แผนไทยเสียก่อนนั่นก็คือต้องมีสภาการแพทย์แผนไทยนั้นชงเรื่องไป แล้วก็ส่งให้รัฐมนตรีเป็นผู้เซ็นอนุมัติหรือประกาศหรือมีอำนาจลงนามนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต่อไปในวงเล็บ2ของมาตรา 4 ก็พูดถึง การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ ก็พูดถึงมาตรา โทษทีคือมาตรา 4 ก็มีวงเล็บ 1 และวงเล็บ2นะครับก็มีเป็นวงเล็บ 1 ก็หมายถึงผู้ประกอบอาชีพการแพทย์แผนไทยส่วนวงเล็บ 2 ก็คือผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับ ดังนั้นใครที่พูดถึงวิชาชีพการแพทย์แผนไทยในพระราชบัญญัตินี้ก็ต้องนึกถึง วิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์และการแพทย์แผนไทยไปด้วยส่วนการแพทย์แผนไทยก็แตกสาขาแตกประเภทออกไป นะทั้ง4และ5ก็คือการแพทย์พื้นบ้านไทย และในอนาคตก็อาจจะมีที่6ต่อไปก็ได้นะครับ ต่อไปในมาตราที่ 5 ในกรณีที่บทบัญญัติแห่งกฎหมายใด นะครับได้อ้างถึงการประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทย การประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผู้ประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผู้แทนคณะกรรมการวิชาชีพ สาขาการแพทย์แผนไทย หรือผู้แทนคณะกรรมการวิชาชีพ สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ หรือผู้แทนสภาการแพทย์แผนไทยตามพระราชบัญญัตินี้ นะครับ ก็ในที่นี้ก็หมายความว่า กฎหมายอะไรก็แล้วแต่ที่กล่าวถึงที่ผ่านมาแล้วไม่ว่าจะเป็นพระราชบัญญัติการประกอบโรคศิลป์พระราชบัญญัติสถานพยาบาล หรือพระราชบัญญัติยานั้นที่ได้กล่าวถึงผู้ประกอบโรคศิลปะสาขาการแพทย์แผนไทยแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับหรือผู้ประกอบโรคศิลปะ สาขาการแพทย์แผนไทยประยุกต์นั้น นะครับก็ให้หมายรวมถึง เป็นผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ที่กล่าวถึงในพระราชบัญญัตินี้นะครับ ต่อไปมาตราที่ 6 ก็ให้อำนาจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ที่กล่าวไว้แล้วใน มาตราก่อนก็พูดถึงว่า ให้รัฐมนตรีคำว่ารัฐมนตรีนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีที่รักษาการตามพระราชบัญญัติ มาตรา 6 ก็เลยขยายความออกมาว่ารัฐมนตรีที่รักษาการนั้นก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนั่นเอง และก็ให้มีอำนาจแต่งตั้งพนักงานเจ้าหน้าที่ก็ได้พูดไปแล้ว และให้อำนาจรัฐมนตรีในการออกกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียม ไม่เกิน อัตราท้ายพระราชบัญญัติ ทั้งนี้รวมทั้งออกกฎระเบียบหรือประกาศใดๆ เพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัติ โอนิวอันนี้ก็ยังให้อำนาจรัฐมนตรี ในการที่ จะ มีอำนาจในการออกกฎกระทรวงระเบียบประกาศต่างๆนะครับและกฎระเบียบ กฎกระทรวงระเบียบประกาศนั้น นะเมื่อได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วก็สามารถบังคับใช้ได้ นะครับโอ้อันนี้เราดูนะครับว่า ระเบียบประกาศต่างๆนั้น นะครับกฎกระทรวงเอ่ยอะไรเอ่ยนี้ให้อำนาจมนตรีไม่ได้ให้อำนาจกับกรรมการสภา นะครับ นะหรือแต่ในทางปฏิบัติแล้วก็กรรมการสภาเองก็คงเป็นผู้ที่ทงเรื่องให้กับรัฐมนตรีในการอนุมัติหรือในการประกาศออกระเบียบประกาศหรือออกกฎหมายลำดับรองหรือกฎหมายลูกต่างๆออกมานั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูหมวดที่1นะครับ หมวดที่1 ทีนี้ก็มาดูในหมวดที่1นะครับหมวดที่1ก็ว่าด้วยเรื่องของสภาการแพทย์แผนไทย นะครับได้มีพูดถึงมาตราที่7นะครับมาตราที่7มาตราที่7นั้นก็กล่าวถึงการให้มีสภาการแพทย์แผนไทย ซึ่งมีสถานะเป็นนิติบุคคล นะครับนิติบุคคล ซึ่งมีวัตถุประสงค์และอำนาจหน้าที่ ตามพระราชบัญญัติในพระราชบัญญัตินี้ นะครับก็พูดถึงมาตรา 7 ก็ให้มีสภานั่นเอง มาตราที่ 8 สภาการแพทย์แผนไทยนั้น มีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ก็คือมีวัตถุประสงค์อันที่ 1 ส่งเสริมการศึกษา การพัฒนา การวิจัย การประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์นะครับ ในวงเล็บ 2 ก็พูดถึงอำนาจหน้าที่ของ สภาการแพทย์แผนไทยนั้นก็ ควบคุมกำกับดูแล และกำหนดมาตรฐานในการให้บริการของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ ควบคุมความประพฤตินะครับควบคุม ครับในข้อที่3วงเล็บ3ก็พูดถึง อำนาจ วัตถุประสงค์ของสภาการแพทย์แผนไทยนั้นก็พูดถึงข้อที่3ว่า ก็ทำหน้าที่ควบคุมความประพฤติจริยธรรม ของผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ให้เป็นไปตามจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ นะครับอันนี้ก็ เมื่อก่อนนี้ก็อยู่ในอำนาจหน้าที่ของกองการประกอบโรคศิลปะ นะครับแล้วก็วงเล็บ4ก็พูดถึงการช่วยเหลือแนะนำเผยแพร่ และให้การศึกษาแก่ประชาชนและองค์กรอื่นในเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย ครับอันที่5ให้คำปรึกษาหรือข้อเสนอแนะ ต่อรัฐบาลเกี่ยวกับวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับแล้วก็ส่งเสริมความสามัคคีผดุงเกียรติของสมาชิก และข้อ7ก็คือผดุงไว้ซึ่งสิทธิความเป็นธรรม และส่งเสริมสวัสดิการให้แก่สมาชิก วงเล็บที่8ก็คือเป็นตัวแทนของผู้ประกอบวิชาชีพสาขาวิชาชีพการแพทย์แผนไทยและ ผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของประเทศไทย นะครับอันนี้ก็เป็น วัตถุประสงค์ของสภาวิชาชีพที่จะเข้ามามีบทบาท นะครับ ในมาตราที่9สภาการแพทย์แผนไทยนั้นก็มีอำนาจหน้าที่ นะครับรับขึ้นทะเบียนและออกอนุญาตให้แก่ผู้ขอเป็นผู้ประกอบวิชาชีพ และผู้ประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ นะครับก็คือเรารวม วิชาสาขาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์แผนไทยประยุกต์เข้าด้วยกัน แล้วก็เป็นอำนาจของสภาที่จะออก ใบอนุญาตในการประกอบวิชาชีพให้ นะครับ และก็ออกคำสั่งตามมาตราที่45เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันอีกทีว่าตามมาตราที่45นั้นว่าด้วยเรื่องอะไร แล้วก็สามารถรับรองปริญญาประกาศนียบัตรวุฒิบัตรในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยของสถาบันต่างๆนะครับเพื่อประโยชน์ในการสมัครเป็นสมาชิก รับรองหลักสูตรสำหรับการฝึกอบรมเป็นผู้ชำนาญการในด้านต่างๆของวิชาชีพการแพทย์แผนไทย ของสถาบันที่ทำการฝึกอบรมดังกล่าว และก็รับรองวิทยา โทษทีครับรับรองวิทยาฐานะของสถาบันที่จะทำการฝึกอบรมด้วย นั้นในอนาคตนั้นสิ่งที่ทำสถานที่ที่ทำการฝึกอบรมก็คงได้ต้องได้รับการรับรองจากสภาการแพทย์ นะครับก็เป็นการอันนี้อันที่6นะครับก็มาดู สภาการแพทย์แผนไทยนั้นก็สามารถออกหนังสืออนุมัติ หรือวุฒิบัตรแสดงความรู้ความชำนาญในการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทย และการประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ และยังสามารถออกหนังสือแสดงวุฒิอื่นๆในวิชาชีพการแพทย์แผนไทยด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า อำนาจหน้าที่ของสภานั้นก็มีกว้างมาก สามารถอันที่7ก็คือจัดทำแผนการดำเนิน งานและรายงานผลการดำเนินงานต่อ หน้าที่จะเสนอต่อสภานายกพิเศษอย่างน้อยปีละ1ครั้ง นะวงเล็บ8ก็คือดำเนินการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของสภาการแพทย์แผนไทย นะครับในวงเล็บ9ก็คือบริหารกิจการใดๆตามวัตถุประสงค์ และอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัตินี้ตลอดจนกิจการใดๆของสภาการแพทย์แผนไทย นะครับอันนี้ก็เป็นบทบาทอำนาจหน้าที่ พูดถึงในมาตราที่9แล้วก็มาตราที่10สภาการแพทย์แผนไทยอาจมีรายได้ดังต่อไปนี้ ก็คือ1วงเล็บ1ก็คือได้รับเงินอุดหนุนจากงบประมาณแผ่นดิน2ก็คือค่าจดทะเบียนสมาชิกค่าบำรุงค่าธรรมเนียมต่างๆวงเล็บ3คือผลประโยชน์ที่ได้จากการจัดการทรัพย์สินและกิจการตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดในมาตราที่8และก็วงเล็บ4ก็คือเงินและทรัพย์สินซึ่งมี ให้แก่ สภาการแพทย์แผนไทย และก็5ก็คือดอกผลของเงินและทรัพย์สินตามวงเล็บ1 2และ3และ4นั่นเอง นะครับอันนี้ก็เป็นพูดถึงที่มาของรายได้ ของสภานะครับซึ่งมาจากหลายส่วนด้วยกัน ในมาตราที่11ก็ให้รัฐมนตรีดำรงตำแหน่ง นะครับให้รัฐมนตรีใน ดำรงตำแหน่งสภานายกพิเศษแห่งสภาการแพทย์แผนไทย และมีอำนาจหน้าที่ ตามบัญญัติในพระราชบัญญัตินี้ด้วย นะก็ให้รัฐมนตรีมีอันนี้ก็หมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะครับ นี้อาจารย์ก็ขอจบคำบรรยายในหมวดที่1ของ พระราชบัญญัติวิชาชีพ สภาการวิชาชีพการแพทย์แผนไทย นะครับพุทธศักราช 2556 ในตอนที่2แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพบกันในตอนที่3ในหมวดที่2ต่อไปครับสวัสดีครับ